อพยพบทที่ 14 ข้ามทะเลแดง พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงสั่งชนชาติอิสราเอลให้ย้อนกลับไปตั้งค่ายหน้าปีหะฮิโรธ ระหว่าง มิดดลกับทะเล หน้าบาอันเซโฟนส่วนพวกเจ้าจงตั้งค่ายตรงข้ามที่นั่นคือบริเวณริมทะเล ฟาโรห์จะกล่าวถึงชนชาติอิสราเอลว่า พวกเขาละส่ำละสายบนบกถิ่นทุรกันดารนั้นปิดกั้นพวกเขาไว้แล้ว เราจะบันดาลให้ใจฟาโรห์กระด้างไป ฟาโรห์จะไล่ตามพวกเจ้า แล้วเราจะได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์และกองกำลังทั้งสิ้นของเขา แล้วคนอียิปต์จะรู้ว่าเราคือยาเวห์คนอิสราเอลก็จะทำตามรับสั่งนั้น เมื่อกษัตริย์อียิปต์ทรงทราบว่าประชากรเหล่านี้หนีไปแล้ว ท่าทีของฟาโรห์ และของพวกข้าราชการที่มีต่อประชากรอิสราเอลก็เปลี่ยนไป พวกเขาจึงว่า ทำไมพวกเราจึงทำอย่างนี้ทำไมจึงปล่อยพวกอิสราเอลไปจากการรับใช้ของเราเล่า แล้วฟาโรห์ก็ทรงจัดราชรถและนำทัพไป พระองค์ทรงเอารถรบอย่างดี600คันกับรถรบอื่นอีกทั้งหมดของอียิปต์ มีนายทหารประจำอยู่ทุกคัน พระยาเวห์ทรงให้พระทัยของฟาโรห์กษัตริย์อียิปต์กระด้างไป ฟาโรห์จึงทรงไล่ตามชนชาติอิสราเอล ซึ่งเดินออกไปอย่างองอาจ คนอียิปต์ไล่ตามไปมีทั้งม้าและรถรบทั้งสิ้นของฟาโรห์ และทหารม้ากับกองกำลังของท่านมาทันพวกอิสราเอลที่ตั้งค่ายอยู่ริมทะเลใกล้ปีหาฮิโรธ หน้าบาเซอันโฟน เมื่อฟาโรห์ทรงเข้ามาใกล้ ชนชาติอิสราเอลก็เงยหน้าขึ้นดู และนี่แน่ชาวอียิปต์ยกติดตามมาพวกเขาก็หวาดกลัวยิ่งนัก จึงร้องทูลพระยาเวห์ พวกเขาบอกโมเสสว่า หลุมฝังศพในอียิปต์ไม่มีหรือท่านจึงพาพวกเราออกมาตายในถิ่นทุรกันดารทำไมท่านจึงทำกับเราเช่นนี้คือพาพวกเราออกมาจากอียิปต์ เราบอกท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่าปล่อยพวกเราแต่ลำพังให้พวกเรารับใช้คนอียิปต์ต่อไปเถิดเพราะการทำเช่นนี้ก็ยังดีกว่าที่จะมาตายในถิ่นทุรกันดาร โมเสสกล่าวกับประชากรว่า อย่ากลัวเลย จงยืนนิ่งอยู่ คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อพวกท่านในวันนี้ เพราะคนอียิปต์ที่เห็นในวันนี้ พวกท่านจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปตลอด พระยาเวห์จะทรงรบแทนท่านทั้งหลายพวกท่านจงสงบอยู่เถิด พระยาเวห์จึงตรัสกับโมเสสว่า ทำไมเจ้าจึงมาร้องทุกข์ต่อเรา จงสั่งชนชาติอิสราเอลให้เดินหน้าต่อไป ส่วนเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้าแล้วยื่นมือออกไปเหนือทะเลและทำให้ทะเลนั้นแยกออกเพื่อคนอิสราเอลจะเดินผ่านทะเลบนดินแห้งได้ ส่วนเราก็จะบันดาลให้ใจของคนอียิปต์กระด้างและตามพวกเขามา แล้วเราจะได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์กองกำลังรถรบและพลม้าทั้งหมดของเขาเมื่อเราได้รับเกียรติเพราะฟาโรห์รถรบและพลม้าของเขาแล้ว คนอียิปต์จะรู้ว่า เรานี่คือพระยาเวห์ ทูตของพระเจ้าซึ่งนำหน้าทัพอิสราเอลก็กลับไปอยู่ข้างหลัง และเสาเมฆซึ่งอยู่ข้างหน้าก็กลับมาตั้งอยู่ข้างหลังเขา คือมาอยู่ระหว่างทัพอียิปต์และทัพของอิสราเอล มีเมฆและความมืดกั้นเวลากลางคืนก็ผ่านไปโดยทั้งสองฝ่ายไม่ได้เข้าใกล้กันตลอดคืน โมเสสยื่นมือออกเหนือทะเลพระยาเวห์ก็ทรงบันดาลให้ลมตะวันออกพัดโหมไล่น้ำทะเลตลอดคืน ทำให้ทะเลกลายเป็นดินแห้ง และน้ำแยกออกจากกัน ชนชาติอิสราเอลก็เดินผ่านกลางทะเลบนดินแห้ง ส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย คนอียิปต์ก็ไล่ตามพวกเขาเข้าไปกลางทะเลทั้งม้าและรถรบและพลม้าทั้งสิ้นของฟาโรห์เวลาเช้ามืดพระยาเวห์ทอดพระเนตรลงมาจาก เสาเพลิงและเสาเมฆทรงเห็นทัพอียิปต์ก็ทรงบันดาลให้ทัพอียิปต์เกิดกระหนพระองค์ทรงทำให้ล้อรถฝืดจนแล่นแทบไม่ไหวคนอียิปต์จึงพูดกันว่าให้เราหนีจากคนอิสราเอลเถิดเพราะพระยาเวห์ทรงต่อสู้กับคนอียิปต์เพื่อพวกเขา ผู้ไล่ล่าจมน้ำตาย จากนั้นพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงยื่นมือออกเหนือทะเลเพื่อให้น้ำทะเลไหลกลับคืนมาท่วมคนอียิปต์ทั้งรถรบและพลม้าของพวกเขา โมเสสจึงยื่นมือออกเหนือทะเลพอรุ่งเช้าทะเลก็ไหลกลับดั่งเดิม คนอียิปต์พากันหนีกระแสน้ำแต่พระยาเวห์ทรงสลัดคนอียิปต์ลงกลางทะเลน้ำก็ไหลกลับท่วมรถรบและพลม้าคือกองกำลังทั้งหมดของฟาโรห์ซึ่งตามพวกเขาเข้าไปในทะเลไม่เหลือสักคนเดียวส่วนชนชาติอิสราเอลเดินไปตามดินแห้งกลางท้องทะเลน้ำตั้งขึ้นเหมือนกำแพงสำหรับพวกเขาทั้งทางขวาและทางซ้าย ด้วยเหตุนี้ในวันนั้นพระยาเวห์โปรดช่วยให้คนอิสราเอลรอดจากเงื้อมมือของคนอียิปต์ คนอิสราเอลเห็นศพคนอียิปต์อยู่ที่ชายทะเลอิสราเอลเห็นกิจการใหญ่ซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงทำต่อคนอียิปต์ประชากรก็เกรงกลัวพระยาเวห์พวกเขาเชื่อ พระยาเวห์ และเชื่อโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์